ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอ้มันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ วันนี้เรากลับมาในเกมขโมยปลานะครับ ที่หน้าบ้านเราจะมีปลาลอยไปมาเต็มไปหมด มีปลาตัวเล็กตัวใหญ่โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Evil Bloop ตอนนี้ผมมี Cosmic อยู่ ตัวหนึ่งสองตัว อันนี้ได้มาจากการการันตียืนรอ แล้วก็ซื้อมาตัวหนึ่งใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดที่เหลือคือ Mythic นะฮะ อยู่เต็มบ้านเลยครับ ไม่มีที่วางแล้ว ตอนนี้บ้านเนี่ยถูกปิดอยู่ด้วย Robux อันนี้ ปิด 24 ชั่วโมง เหลืออีก 23 ชั่วโมง ไม่รู้ว่าเพื่อนเปิดได้หรือเปล่านะ น่าจะเปิดไม่ได้มั้ง เพราะว่ายืนอยู่ เก็บเงินมาก่อน ลบตัวไหนทิ้งดี เรามีก็ซิล่าอยู่ 3 ตัว อ๋อ ตัวนี้เป็น unstealable ขโมยไม่ได้ คลาเคนดีกว่า คลาเคนเงินน้อย ลบไป น่าจะปลอดภัยนะ ผมมีอาวุธแค่อันเดียวคือมือตบ ปลาที่ผ่านไปผ่านมานั้นเพื่อนก็เลือกหยิบ ตัวหายากก็ยิ่งหยิบกันเยอะ บ้านผมไปที่หมายปองของเพื่อน เพื่อนไปที่อื่นเพื่อนเพื่อนไปที่อื่นเพื่อน <laughs> มีหายากกว่านี้ไหม Mythic Mythic ข้างบนมีอะไรบ้างอะบันไดอยู่ไหนบันไดอู้นี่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 เขาขโมยกันอยู่ขโมยกันอยู่ ขโมยอยู่ข้างบนตรงนี้ ถ้าเราทำการ ตบ <laughs> อันนี้ mythic อันนี้ยังไม่มีเนสซี่ เรายังขาดเนสซี่อยู่ใช่ไหมระดับ mythic นะฮะขาดเนสซี่กับเจ้าหนอนตัวนี้2ตัว ส่วนอันนี้คือโอ้มีมาใหม่ครับ มี cosmic มาใหม่ อันเดิมยังขาด3ตัว อันนี้มาใหม่แล้วก็มีสีน้ำเงิน ระดับไหนก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ใช่ Evil Bloop ไหม ข้างหลังมีหนาม ไม่ใช่อ๋อใช่ครับ คือตัวนี้แหละ Evil Bloop เป็น limited และในเซิร์ฟรวมนี่คือโอ้โหบ้านเปิดบ้านเปิดบ้านเปิด ขอตัวนี้ขอ <laughs> ขอตัวนี้ขอ แย่งกันไปแย่งกันมา ขอเลยตัวนี้ขอเลย เฮ้เฮ้เฮ้ no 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 mythic ตัวนี้เรามีแล้วนะ ไม่ต้องมาแย่งกันได้โอ้ยเพื่อนตีทีหนึ่งจอคือแบบหมุนไปหมุนมา ดูยากมาก เนี่ยบ้านใกล้ๆเนี่ยหยิบมาเลยเนี่ยตัวเนี้ยยังไม่มี แล้วก็หยิบมา ใช่ไหม มันคือตัวที่เรายังไม่มีไง mythic <laughs> เพื่อนไม่ยอมปิดบ้าน แต่เพื่อนมีแต่ mythic อ่ะ เพื่อนมีแต่ mythic เรียบร้อยครับผม ได้มาเรียบร้อย เจ้าเนสซี่นะครับ เป็น golden ใช่ไหม golden ด้วย โอ้ เรียบร้อยได้มาแล้วล็อกเนสลบทิ้งไปเลยครับ thank you เนสซี่ ตอนนี้เงินมีอยู่ 25 billion มันเป็นสีม่วงด้วยเป็นวอยฮะ อ๋อ วอยคือหายากสุด มันจะมี unstealable มีวอยแล้วก็มี golden อันนี้ของเอาไว้สู้กัน ต้อง rebirth หรือว่า Giant Slap ก็ได้ RPG เดี๋ยวนะ RPG คือ nuke คือใช้ nuke slap เลยเหรอ ได้เหรอ พูดเป็นเล่น มือตบแบบ nuke คือเป็นยังไง โอ้ What ผมเชื่อแล้วครับว่าเป็นมือตบที่แรงมากโอ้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 ทำอะไรเพื่อนทำอะไรทำอะไร ทำอะไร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  ทำอะไร ทำอะไรฮะ ทำอะไรฮะ ฮะทำอะไรไม่ต้องลุกขึ้นเลย ไม่ต้องลุกขึ้นเลย ไม่ต้องลุกขึ้นเลย จะออกเกมไหมออกเกมเลย <laughs> ยังไม่ออกเหรอยังไม่ออกยัง ยังอยู่นี่ ยังอยู่มันก็ไม่ได้แรงมากนะ โอ้ยผมไม่ชอบจองอย่างนี้เลยหมุนไปหมุนมาเนี่ย65 Robux ขึ้นราคาหรือเปล่า จำได้ว่า30กว่าเองนะถ้าเราส่งเพื่อนไปที่อื่น ไปที่อื่นก่อนเพื่อนแล้วก็เปิดประตูโอเคแล้วก็หยิบ บ้านเราอยู่ใกล้กัน โอ๊ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเราต้องจัดการเพื่อนก่อน ส่งเพื่อนไปไกลเลย โอเคแล้วก็เปิด โอเคแล้วก็หยิบ โอเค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 ครับโอเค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 ครับอีกนิดนึงครับ <laughs> เฮ้ยเกือบได้แล้วเนี่ยเอาไปไหนแล้วอ่ะเอาอยู่นี่ เดี๋ยวสิ ทำไมยังติดมืออยู่เอาใหม่แป๊บนึงต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ เอาให้ได้เอาให้ได้ กลับไปนู่นไปนู่นเลย เปิดประตูปุ๊บเราหยิบ หยิบ ปุ๊บ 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 ปุ๊บหลบ หลบโอ้ยังจะโดนอีก แล้วมาตีทำไมเนี่ยบ้านก็ไม่ใช่บ้านตัวเอง โอเคแล้วก็เปิดประตู แล้วก็หยิบมา โอเค โอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้ว เจ้าบลูปที่เป็นวอยมีขายด้วย เอ้าตัวนู้นไปไหนแล้วอะ เพื่อนขโมยแล้วเหรอ อะไรเนี่ย แล้วอุตส่าห์ขโมยตั้งนาน คนอื่นมาขโมยไปแล้วโอ้ใครขโมยไปเพื่อน เดี๋ยวเราไปเอากลับมาให้ บ้านไหน บ้านไหนใครขโมยไป ไม่มีตรงนี้ไม่มี โอ้เอ๊ะหรือว่าเราได้ เอ๊ะ นี่บ้านเราใช่ไหม <laughs> ได้มาตอนไหนเนี่ยคือ หรือว่าเมื่อกี้คือถึงบ้านสรุปคือเป็นเราใช่ไหมที่ขโมยราคา900ล้านให้เงิน 900,000 ต่อวินาที ถ้าเป็นปกติคือตัวนี้ให้ 500,000 ตัวนี้ให้ 450,000 ให้เงินเยอะที่สุดครับ โอ้โห เพื่อนขอโทษนะเพื่อน <laughs> บ้านเราไม่ว่างเลยอะ ลบตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน เจ้าหนอนเจ้าหนอน แล้วก็เจ้ากอซิล่า Mythic กอซิล่าตัวนี้ Evil Bloop อ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อแป๊บหนึ่ง ขอลองดูก่อน เพิ่มโชคให้เซิร์ฟ มีไหมไม่มี ก็เหมือนเดิม เหยียบเพื่อเร่ง นะฮะปลาออกมามากขึ้นปลามาเร็วขึ้น1นาที ระดับ cosmic นะครับ1 2 3 3ตัว4ตัว แล้วก็สูงขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินระดับอะไรไม่รู้แล้วก็มีอันนี้ตัวหนึ่งเป็น limited ไม่แน่ใจว่าจะมาแบบปกติไหม น่าจะไม่มามั้งอ๋อนี่คือ deep ขั้นใหม่คือ deep คือสีน้ำเงินอันนี้ deep การันตีใน1ชั่วโมง ถ้า cosmic คือ26นาที mythic เจ้าหนอนตัวนี้ยังไม่มี มาเลยมาเลย เก็บสะสม โอเคครับ แล้วก็ sell ทิ้ง ขอบคุณมาก ได้ครบแล้ว ระดับ mythic ต่อไปก็ cosmic กับ deep ทุกคนครับ ผมกำลังจะหลับครับผม มันเหมือนอันนี้เลยนะ เหมือนนับแกะที่เขาบอกว่า ให้นับแกะก่อนนอนแล้วจะหลับนะครับ แบบนี้เลยครับผม นั่งดูปลาลอยไป <laughs> รอ cosmic กับ deep เมื่อไหร่จะมาไม่มาเลยอะไม่การันตีก็ไม่มาเลยใช่ไหมเนี่ย cosmic อีก5นาที ง่วงจริงๆนะนั่งเฝ้าเนี่ย มันเป็น RNG ที่แบบต้องเฝ้าตลอด4 3 2 1ออกมา cosmic Bloop Bloop ตัวเดิมไหมเนี่ย Bloop 500 ล้านอ๋อตัวใหม่ แล้วก็โรโบโลดอนนะฮะ Bloop เรายังไม่มีเจ้า Bloop เจ้า Bloop เชื่องมากเลยนะปลาที่นี่ เจ้า Bloop เรายังไม่มีครับเรามีตัวนี้ Infected Whale ตัวนี้ราคาถูกกว่า ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ1 billion กับ500 ล้านก่อนไป 1,499 Robux Evil Bloop เจ้าตัวนี้ Evil Bloop เรียบร้อยครับผม มาอยู่ในบ้านหรือยัง อ๋อนึกว่าจะไม่มา ตกใจ limited ครับผม ให้เงิน 1,350,000 ต่อวินาทีอ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับสามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า member นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย